วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ Nala ร้านทำเล็บต่อขนตาครบวงจรที่สุดในย่านประเวศ เขามีสีเจลของแบรนด์เองมากกว่า 500 สีเลย เป็นสีออร์แกนิก ปลอดภัย คนท้องและเด็กอะทำได้เลยนะ ใครอยู่แถวนี้เนี่ยต้องแวะมาเลย ร้านบรรยากาศน่ารักสไตล์คาเฟ่เกาหลี สะอาด relax นะ เหมาะกับการมาทำสปาและก็พักผ่อนค่ะ คือเราอะทำเล็บบ่อย เราเลยอยากได้สีที่เป็นออร์แกนิก เพราะว่ามันปลอดภัย นอกจากบริการด้านเล็บแล้วนะ ก็ยังมีสปาด้วย ผลิตภัณฑ์สปาของ Nara Signature เขาเป็นสปาออร์แกนิกน้ำนมข้าว
ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ L'Occitane สปา 6 ขั้นตอน บอกเลยว่าตอนขัดส้นเท้าแล้วก็ตอนนวดผ้าร้อนนะสบายมาก
มาทั้งทีก็ขอจัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะ
ๆรอบเนี้ยขอ ยาวๆจึ้งๆ
และตอนนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นเปิดร้านลด 20%ทุกรายการเลยนะ ทาสีเจลไม่จำกัดเหลือเพียง 399 หรือว่าสปาออร์แกนิกเหลือเพียง 499 เท่านั้นนะจ๊ะ
และพนักงานที่เนี่ยมืออาชีพจริงๆ อยากได้แบบไหนจัดให้แบบนั้นเลยค่ะ
เอามาแล้วต้องไปให้จบค่ะ มีบริการต่อขนตาด้วย ที่นี่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ต่อได้หลายแบบเลย ทั้งคลาสสิก เส้นต่อเส้น คาวาอี้ รวมไปถึงสายฝอทรงวิสพี อุปกรณ์ผ่านการฆ่าเชื้อชอบสุดก็ตรงที่ไม่ต้องนอนนานนี่แหละค่ะ นอกจากนี้เขายังมี
ค่ะ
lifting ขนตา ขนคิ้ว ผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังจากออสเตรเลีย
รวมไปถึงการแว็กทุกส่วนด้วย
มาที่เนี่ยครบจบที่เดียวจริงๆ ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งพิกัดเอาไว้ให้เลยค่ะ
ประทับใจมากๆ
แวะมากันได้เลยนะคะ